pjy gamer เสนอตอน Elsu กับการวิเคราะห์ไอเทมใหม่ vs Muramasa อันไหนซูมแรงกว่ากันให้เสียงทายโดยลำโพง เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปสนุกๆกันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาวิจัยเอลสุนะครับประชันกันไปเลยนะครับ ระหว่างไอเทมใหม่ Morning Star vs Muramasa อันไหนจะซูมแรงกว่ากันนะครับผมขอเริ่มจากไอเทมใหม่ก่อนนะฮะธนูฟ้านะครับ ว่าจะซูมเท่าไหร่นะครับผมจังหวะนี้เล็งไปปื้ม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะครับเพื่อให้ชัดเจนขออนุญาตซูมอีกรอบครับผม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก นะครับประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาขายทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Muramasa กันนะครับ ซูมไปครับ จังหวะนี้ปึ้ม สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับผม เอาละ มีประเด็นละ มีประเด็นแล้วครับผม ปึ๊บ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า โอ้ ค่อนข้างเหวี่ยงนะครับเนี่ย มาครับ เอาเป็นว่าผมขอสรุปไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าไอเทม Muramasa กับธนูใหม่เนี่ย ในเรื่องของการซูมนะครับ เฉพาะการซูมเนี่ย ทั้งคู่มี damage การซูมที่เท่ากันครับผม ไม่ต่างกันเลยนะฮะ เรามาดูเหตุผลกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม ในด้านของการซูมนั้นนะครับ ตัวคูณของการซูมเนี่ยจะมาจากพลังโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมไหนที่มีพลังโจมตีเยอะๆ กับเจาะเกราะเยอะๆ ก็จะทำให้ยิ่งซูมแรงเท่านั้นนะครับ ในด้านของ stat Muramasa เนี่ยเขาให้พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนธนูใหม่นะครับพลังโจมตีเนี่ยอยู่แค่ ห้าสิบ นะครับผม แต่ว่าธนูใหม่เนี่ยแม้ว่าจะให้พลังโจมตีที่น้อยกว่านะครับ แต่เขาให้อัตรา critical มา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง passive ของเอลสุนะครับจะเปลี่ยนอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับเป็นพลังโจมตี หนึ่งต่อ สาม หน่วยฮะ เพราะฉะนั้นอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้พลังโจมตีมาเป็น สามสิบ หน่วยนะครับ ห้าสิบบวกสามสิบ เท่ากับ แปดสิบ หน่วย ก็จะให้พลังโจมตีเยอะกว่า Muramasa อยู่ที่ ห้า หน่วยเท่านั้นนะครับผม แล้วด้วย Muramasa ที่เจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธนูใหม่ก็เจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ของ damage ซูมที่เราทดลองไปตอนต้นนะครับก็เลยไม่ต่างกันเลยนะครับ แรงเท่ากันแบบเป๊ะๆนะครับผม ทีนี้เนี่ยก็จะเกิดคำถามแล้วนะครับว่าอย่างนี้เอลสุจะใช้ Muramasa หรือไอเทมใหม่ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบซูมตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ซูมอย่างเดียวไม่เน้นยิงธรรมดานะครับ ก็ออก Muramasa ไปเลยนะครับผม ประหยัดตังไป เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ เพราะว่าธนูใหม่เนี่ยแพงกว่า Muramasa อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะฮะ ราคาเกือบเกือบ สามพัน นะครับผม ก็ถ้าซูมอย่างเดียวไป way นั้นเลยครับ Muramasa แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบทั้งการซูม แล้วก็ชอบการยิงธรรมดาด้วย ธนูใหม่เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ความเร็วโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับ แล้วการยิงธรรมดาของเราเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีกอีกประมาณ หนึ่งร้อย damage ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับผม ยิงไวโอเลตปิ้ว นี่ครับจะมี damage หลักนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะแล้วก็ damage รอง สี่ร้อยแปดสิบ นะครับนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ธนูใหม่นะครับก็จะเป็นปึ๊บนะ damage รองก็จะเป็น ห้าร้อยแปดสิบ นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับห้าร้อยเก้าสิบ ก็มานะครับโอเคสำหรับการวิจัยไอเทมใหม่เอลสุวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมที่จะดูคลิปเอลสุสนุกสนุกซูมแม่นๆแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม
Got it. 짱 예쁘다. 같이 놀래? 예쁜 애가 좋아.
ลาก่อน
ไม่เอากลาง
ลาก่อน ฮะ ไม่เอากูได้
ไม่เอาคลิปกลาง
first blood มาแล้ว กูใจดี
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวนะ กูออกของผิดนะเนี่ย ทารอนใส่มีคีวะ
โดนนะ
มาอยู่
ฝันดี
สวย
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยหาไม่ได้ว่ะ
คือ
เฮ้ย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 
มาเยอะมาเยอะ
เอาเกินเอาเกิน เอาเกิน เพื่อ เก้าสิบหก บาทที่เรารัก เชี่ยกลับไม่ได้ว่ะ มีเมดมาด้วย มีเมดมาด้วยเหรอ มีเมดมาด้วยเหรอนี่ กลับบ้านแล้วจ้า เจอกันจ้า เขาบอกว่าบัคทอนอ่ะมันมีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า patch เก่าทำยาก patch นี้ทำง่าย แต่ว่าเนี่ย มีการ buff ให้บัคทำง่ายขึ้นด้วย
เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น กับเกมนี้วะ
นะครับ
เป็นฮีโร่ที่มีบัคทุก patch
มีทุกแพทปรับทุกแพท ผมล้าง
มันล้าง
โอ้นิดเดียว
เย้เค เย้เค โอ้โห
เหลือจะเชื่อ
สูตรนี้ร่ำเรียนมาครับ ร่ำเรียนมาจากแสนเซิร์ฟ เหลือจะเชื่อ
ล้าง
มาแบบสะบัดนิ้ว แสนเซิร์ฟเข้าสิงครับ เอลสูยิงธรรมดาก็โหดนะ มันไม่จำเป็นต้องซูมเสมอไป ตีธรรมดาก็เจ็บ เจ็บชิบหายแล้ว คนดูอ่ะ เนี่ยอ่ะ คนดูดูครับ มันเป็นตัวโกง การ nerf skill สองของเอลสุไม่ส่งผลต่อผมแม้แต่นิดเดียว เพราะผมไม่ซูมอยู่แล้วปกติ จะเอ๋นั่นไงแม่ง แม่งจะเนียนเหรอวะ
โอ้เออ
เฮ้ย ไอ้ อะไรกันเนี่ย
A few moments later.
มาดิฟอร์เรนได้ข่าวว่าเฟี้ยว เฟี้ยวไม่เฟี้ยว ก็ทำแฟนคนเลี้ยวอ่ะ อุ้ย
ทำเลี้ยวล้าง
อุ้ย เฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคนเลี้ยวอ่ะ เฟี้ยวไม่เฟี้ยว
มาล้างมาล้างคืนมาล้างคืน
ยิง สวยครับพี่ดีครับผมมาส่งกับท่าน เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเฟี้ยวไม่เฟี้ยวจับกูที จับกูท
ไม่เคย
ี
พอไหม มันจับไปแล้วนะไอเรเตอร์
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ฉันเหมือนคนหลงทางหา
ความเหลืองนี่มันอะไรกัน คลิปจ๋าเดินเข้าไป จิ้ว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 ได้ป้อมเฉยเลยครับพี่น้องชาวไทย เฮ้ยไม่โหดีนะมันไม่ใส่กระสุนไอ้นี่มากระสุนเหลืองแม่งน่าโดนเอลสูกูนะไอ้บัตเตอร์ไฟตัวเมื่อกี้ คาเฟนี่โดนสับสองทีแตกกูจะหลองนี่เจอกูไปหนึ่ง
อืม
ไอ้เหี้ยการซูมแบบสะบัดนี่มันเท่จังวะ เย้แค่ มันเท่เกินว่ะ อย่างชอบเลยอ้าวคีบหมดละ โอ้ยโอ้ยอเลเตอร์อเลเตอร์ โมเดลใหม่มัน คล้ายๆผู้หญิงป่าวะ ดูแล้วมัน
ทำไมผมยาวเฉย
เออดูแล้วมันเหมือนผู้หญิงมากกว่า
นี่แต่แต่แท็บวางมันเท่นะวง skill มันอะกูชอบ อสิบ
สิบเลยวะ ฝันดีครับน้อง ตาชัยมันก็เอาเกิน damage ซูมเหลือเก้าสิบหกเนี่ยนะเย้เคเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ bug แล้ว หรือเมื่อกี้ติดเคียวหรือเปล่า
ไม่ได้ติดโล่ โล่ไอ้เนี่ยโล่ damage โล่กันขาวอะ
เมื่อกี้นี่คือแบบ เมื่อกี้ข้อความขึ้นเลยนะเว้ยภาพอย่างนี้มัน
ใช่
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะยังไงล่ะ ยืนนิ่งๆอ่ะน้อง ดูเคลียร์คีปดิ วางแท็บแล้วก็ไปอ่ะ คือแบบเกินปุยมุ้ยอ่ะ เฮ้ย เอ้ยเจ้า
พอไหม
เนี่ยคอสิบตัว
เยียแรงชิบหายเลย
สวัสดีครับน้อง
ไม่เจอ
<laughs> ไม่ได้ใกล้เคียงเลย ยิงยิงยิงโอ้โหตัวแตกไปดิครับมาดิครับ มาดิครับ โอ้ไม่มีซูมว่ะเพื่อนเศร้าจัด ออกนี่ดีกว่า ไอเทมคนคนคูคูเขาออกกัน โดน
จริง
อเลเตอร์เจ็บมากโลเลยเมื่อกี้เลือดแดง
นอกเลยเหรอ
ใช่ ดูวินี้แบบเปิดนะ เลเตอร์เลือดแดงอยู่
โอ้ไม่งกลับไม่ต้องกลับไปรีอ่ะคือแบบไม่ไม่กล้าออกมา
เห็นป่ะ ถึงกับถึงกับลีอ่ะ ถึงกับลีอ่ะ เชี่ยอะไรวะ เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน
ฟอร์เรนมันลำมึงอยู่
โอ้ เกมจะพลิกหรือเปล่า เฮ้ยไปส่องหน่อยดิ เชี่ยมาทันไหม มึงไปขยิกขยือให้มันแบบช้าๆหน่อยได้ปะ
สามหมื่น
โอ้โหจุดพลิกผันครับนอนๆโทษที โทษที เฮ้ยเฮ้ย อย่าแขนดิวะอย่าแขนดิ พุทโธธัมโมสังโฆ
กูตายอยู่นะกูตายอยู่นะ
พุทโธธัมโมสังโฆ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรดิครับฝั่งนู้นใจเย็นนะฮะ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะผม อ่ะจดซะหน่อย สองจุดสองห้า จุดพลิกผัน ฟอร์เรนมา
อ่ะ
มาดิครับ มาก็แล้วครับใจเย็นครับมาทีละตัวนะครับ กูไม่ซูมครับกูบอกเลยว่ากูไม่ซูมครับกูบอกเลย มาดิมาดิอ้าวเฮีย ไม่ได้ยิน เชยมึงใจเย็นมึงใจเย็น ยิงไม่พักเลย ยิงไม่พักเลยครับ
กูเกิดนะ
ลาวิวเกิด จบได้มุ้ย จบได้มุ้ย อ่าสบายใจ
You better stay out of my sights.
ต่อไปนี้กูจะไม่ซูมแบบทำคนธรรมดาวินวินยูชนก็ซูมกันอีก
ตัวแสนเซิร์ฟ
กูจะซูมแบบแฟนเซิร์ฟเท่านั้น